ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเรามาพิสูจน์กันนะครับ จากการที่ผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ในการดูแลสุขภาพนะครับ ก็ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไขข้อนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับปวดหลังปวดเอวต่อเนื่องมา สิบสี่สิบห้า ปี แต่หลังจากผมได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องมาหลายเดือน ตอนนี้สุขภาพของผมก็สามารถ กลับมาเกือบปกติแล้วครับ สามารถออกกำลังกายแบบ หนักๆได้ ถ้ายากๆได้ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะวิดพื้นนะครับ ใน ท่าที่ยากคือวิดพื้นมือเดียว เดี๋ยวมาลองสาธิตกันดูครับว่า มัน มันได้ผลยังไงนะครับ อะไรครับ สามครั้งพอครับ ก็ผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับ ก็ต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดียครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็สรรพคุณของเขานะครับ ก็คือช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกไขข้อ และปัญหาของผมก็คือปวดหลังปวดเอวมา สิบสี่สิบห้า ปี ก็หลังจากทานตัวนี้นะครับ สุขภาพก็กลับมาเป็นปกติ ถ้าใครสนใจก็ลองหามารับประทานดูนะครับ ตัวนี้ก็ประทับใจแน่นอนครับ ขอบคุณครับ